สวัสดีครับ
า อ่ะคุณเอฟอายุเท่าไหร่
เอ่อ
ยี่สิบปีครับ
อายุยี่สิบปีโอเค
ยี่สิบปีครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรเอฟ
อืม
วันนั้นผมไปกินเบียร์กับเพื่อนตามปกตินี่แหละครับ
อืม
แล้วรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองเริ่มเริ่มเมาแล้วช่วงเวลาสักประมาณแบบตีสองตีสามละก็เลยแบบไหนเลื่อนไอจีดูแบบคือไม่ไม่อยากกลับห้องตัวเองแล้วตอนนั้นคืออยากอยากจะไปนอนที่อื่นแล้วในจีเลื่อนไอจีไปก็ก็เจอคนนี้ครับคนที่เราเคยนอนกับเขาอะไรอย่างนี้
เราเจอเขาแล้วยังไงนัดกันไหม
อืม
อ่ะก็นัดกันแล้วก็ผมก็ไปหอเขา
อืม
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 ครับก็แต่ว่าวันนั้นไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่าเมาเมาเลยทำไม่ไหวคราวนี้ตื่นเช้ามาผมก็เอ๊ะ
โอเค
ได้กลิ่นอะไรแปลกๆกลิ่นปากตัวเองหรือเปล่าหรือว่ากลิ่นปากเขาหรือว่าอะไรยังไงผมก็
อ่า
เออ
หาหาตั้งนานก็เลยลองเปิดผ้าห่มดูเอ้าสงสัยเป็นกลิ่นจากผ้าห่มหรือเปล่าเราก็ลองดมผ้าห่มผ้าห่มก็มี
เป็นไง อ่า
เอ๊ะจังหวะนั้นผมจะลุกก็
มันไปกลิ่นยังไง
ก็เหม็นขี้อะครับ
ไม่คือ
เหม็นขี้เออเออเออโอเค
เหม็นขี้อ่าเหม็นขี้เออเออเออจะได้รู้เออแล้ว
เออแล้วยังไง
แล้วยังไง
ไง
ก็จังหวะนั้นผมก็กำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำก็เลยแบบ เหนอๆที่ตูดก็เลยลองเอามือไปแตะดู
อ่า
แล้วก็ก็ก็ลองก็ลองพิสูจน์กลิ่นทีนี้
โอ้ชัด
พิสูจน์กลิ่น
เลย
ชัดเลย
อ่า
เลย
ของมึงเลย
เลยเข้าไปในห้องน้ำก็เลยรู้เลยว่าตัวเองอะครับ
ลาด
ลาดกางเกง
อ่าแต่ผู้หญิงยังไม่ตื่นถูกปะ
ผู้หญิงตื่นแล้วครับก็ผมผมผมอันนี้คือผมสงสัยอยู่ไงครับว่าเขาได้กลิ่นหรือว่าไม่ได้กลิ่นเพราะว่าเขาเขาไม่บอกเลยไงครับใช่ครับ
ใช่
แล้วพอเราเทสปั๊บชิบหายละรีบลุกออกไป
ใช่ก็รีบลุกไปเข้าห้องน้ำเลยทันที
ห้องน้ำ
อ่าฮะ
แล้วพอออกมาอาการเขาเป็นไง
อาการเขาก็เขาก็ยังนั่งนั่งดูนี่อยู่นะครับพี่แต่ว่าผมมาคือตอนนั้นคือไม่ได้ละคือต้องกลับหอละต้องกลับด่วนเลยทันที
เสียทรงชิบเป่งเลยเอฟ
ใช่แล้วแล้วประเด็นก็คือมันมันคือห้องเขาไงครับพี่ผมผมก็เลยแบบรู้สึกผิดในใจอะครับ
มัน
มันทะมันทะลุกางเกงในออกมาไหม
เออมันต้องเลอะเปล่าวะ
มันเลอะกางเกงโหพี่แล้วผมใส่กางเกงฟุตบอลสีขาวอะพี่มันเลอะออกมาข้างนอกไง
ซึ่งมันก็ต้องซึมอยู่
อ่าซึ่ง
อ่
แล้ว
มันซึมลงผ้าปูที่นอนแล้ว
ใช่แต่ว่า
าแล้ว
ถ้า
แต่ว่า
ถ้าถ้ารีบบนนั้นนะเออ
ลองดูอย่างอ่ะมันมันมันไม่มีคราบนะพี่แต่แต่ผมว่ากลิ่นนะมันมันต้องติดอยู่แล้วแหละ
โอ้โหกลิ่นกลิ่นขี้อ่ะยังไงก็เหม็น
ซักอ่ะ
แล้วแล้วตอนเดินออกไอ้กางเกงขาวเราเราบังยังไงเดินหันหลังเข้ากำแพงตลอดเงี้ยเหรอ
ไม่
ใช่พี่ก็ก็คือใช่ผมให้พยายามให้เขาเดินหน้าตอนเขาแบบจะแบบโบกมือบ๊ายบายเราเราก็พยายามแบบเอียงข้างแบบอะไรอย่างนี้เดินถอยหลังเอาพยายามไม่ให้เขาเห็นข้างหลังเราที่สุดเพราะว่ามันน่าจะเห็นชัดอยู่นะพี่เพราะว่ามันเป็นดวงเลยอะ
ดวงต่อให้
โอ๊ ย
ต่อให้เข้าไปล้างก็มันก็ยังเป็นวงน้
คือเอฟไปฉีดหรือเอฟไป
ใช่
เออ
ซับอ่ะในห้องน้ำอ่ะ
ผมมา ผมล้างผมล้างแค่กางเกงในไงพี่ผมล้างกางเกงใน
อ๋อกางเกงก็อืม
แล้วผมประเด็นก็คือผมก็ต้องใส่กางเกงในเปียกๆกลับหอด้วย
ำสภาพมึงเนี่ยนะเอฟนะ
ไอ้นั่นมันไม่เท่าไหร่หรอกเออ
เอายังไงวันนี้จะเอายังไงนะ
จะถามว่าอะไร
พี่ก็ขอคำแนะนำพวกพี่ๆหน่อยครับว่าผมควรทำยังไงผมถึงจะได้กลับไปไปเจอเขาอีกแล้วก็
โอ้ย
เพื่อให้ได้กลับไปเหรอ
จะขับอีกเหรอ
มึงมึงหาใหม่ ยากไหมยากไหม
เอ้
ขอแค่นี้ใช่ไหม
ย
ตอนแรกจะบอกตัดใจไหมเปลี่ยนไปเถอะ
เออมึงเออชีวิตอ้าวถามใครก่อน
เปลี่ยนคนได้ไหม
เอาถามถามพี่เผือกก่อนเลยครับ
จริงๆเรามีเคสคล้ายๆอย่างเงี้ยจำได้ป่ะที่เป็นบนรถอ่ะ
ไม่รู้เลย
ที่เขาทำทำธุระบนรถก่อนไปทำงานเต้นยังไม่มานะมั้ง
อ่า
ไปทำงานตอนเช้าผู้หญิงแล้วก็ทำธุระบนรถแล้วก็ทุกอย่างโอเคเรียบร้อยจัดการได้แต่ว่าระหว่างขับรถอยู่นะก็ก็คือก็คือใส่ถุงใส่เถิงอะไร
อ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วมีพี่กลับบ้านด้วยตอนเย็นเลย
เอาถุงอยู่เหรอ
แล้วกลิ่นมันคงค้าง
เออ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นพี่คนนั้นไม่คุยด้วยอีกเลย คือความสัมพันธ์ที่มันเคยดีอ่ะ
ไม่กลิ่นเอือมันเหม็นมากจริงๆนะ
กลิ่นมันมันและ อันนี้ผมไม่เคยเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำธุระบนรถ
เออ
เราเลยจินตนาการไม่ออก
เออ
แต่เติ้ลยืนยันว่ามันมันมันค่อนข้างจะตลบอบอวน
มันเหม็นมาก เพราะอันนี้คือล่าสุดเท่านี้ต้องดูพ่อใช่ไหมที่
ตดยังเหม็นเลยอะ
อ่าพ่อมีมีปัญหาอ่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 า
ที่พ่อแบบว่าพ่อเออเขาถ่ายอะไรเงี้ย
อืม
เขาขับถ่ายมันมันมัน
โอ้โหกลิ่นอือคือแบบสุดจริงๆนะ
สุดจริงๆแล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะได้กลิ่นนะเอฟถามว่าควรทำยังไงที่จะได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งเอฟพี่เห็นเอฟเป็นน้องนะ มึงอย่ากลับไปอีกเลย มึง มึงจงหลบเขาต่อไป ถ้าเป็นพี่นะพี่จะหลบผู้หญิงคนนี้ อีกทั้งชีวิตต่อไปเนี้ยกูจะไม่มีวันเจอมึงอีกเลย แล้วจังหวะที่เอฟลุกไปล้างพี่เชื่อว่าเขาต้องพิสูจน์มากมายเลยว่าอะไรวะน่ะ อ๋อแล้วมันลุกไปสงสัยว่า
เอาจริงลุกไปแล้วเขาขยับผ้าห่มเขาก็ได้กลิ่น
เขารู้แหละ
ใช่เขารู
แล้วอืม
้
ก็หวังแค่ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า จะทำลายจมูกเขาแล้วก็ถึงจะทำลายแค่ไหนก็ตามอีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้มึงไม่ควรกลับไปอีกแล้วเอฟ หาใหม่เออหาใหม่เว้ยเอาใครต่อ
ครับพี่
ใครใครต่อเอฟพี่หรือพี่หอม
เอาเอาเอาพี่เติ้ลแล้วก็พี่ต้นหอมแล้วปิดท้าย
ครับ
ครับครับครับ
แล้วกันครับ
โอเคโอเคอ่ะพี่ว่าเขาเป็นผู้หญิงที่โอเคนะอย่างน้อยๆการที่เขาไม่พูดอะไรอย่างนั้นเพื่อเขารักษาหน้าเอฟไว้อ่ะเพราะฉะนั้น
ถ้าเป็นกูกูพูดแน่ เธอเมาขี้แตกเลยเหรอเนี่ย
ซึ่ง ซึ่งถ้าดีที่สุดอ่ะคือไม่ควรกลับไปแต่ถ้าเอฟอยากจะกลับไปพี่ก็หวังว่าอ่ะมันจะเป็น
อ่ะ
feel romantic comedy อ่ะเอฟก็ซื้อชุดที่นอนไปให้เขา
ถือ
เธอวันนั้นที่เราขี้แตกอ่ะ
ถือถือเครื่อง
ใช่แล้วก็ก็ยอมรับแบบลูกผู้ชายเลยไม่รู้มันจะดูเหี้ย
ถือเครื่องนอนไป
เออเรากลับบ้าน
มากก็คือพูดเลยว่า ขอโทษเราเมาวันนั้นเราไม่ได้ตั้งใจอย่างน้อยแบบถ้าเธอจะไม่ให้ยกโทษให้เราแต่อย่างน้อยให้เราได้แสดงความรับผิดชอบเราไม่รู้ว่าที่นอนเธอผ้าปูเธอมันชิบหายขนาดไหนเรามาคืนเธอแล้วถ้าเขาดีอ่ะมันอาจจะแบบเข้าใจไหมเป็นการสานต่อว่าเออเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อหรืออะไรก็ได้
เออ เออเออเออ
อืม
เออพี่ว่าเต็มที่ได้แค่นั้นน่ะมันไม่มีทางไปได้มากกว่านั้นอีกแล้ว
โอเค โอเค
อย่าทักจะไปเจอเขาโดยที่ไม่ทำไม่ได้ยอมรับตัวเองขี้แตกก่อนนะอันนี้จะยิ่งดูเหี้ย
ครับ ครับ
เขาจะยิ่งด่า <laughs> อ่ะมาพี่หอม
อ่ะ ของหอมสั้นๆเลยค่ะให้ตัดใจค่ะเพราะเวลาถ้าเกิดไปเดทกับเขาแล้วเกิดเออสั่งผัดฟักทองหรือข้าวเหนียวสังขยาขึ้นมา
เป็นเรื่องอีก
มันจะไป
จี้จุดอีกขยี้ปมเราอีก
โดนปมเราจี้จี้จี้จุดเรา
แผลมันใหญ่เหลือเกินว่ะเอฟ
มันเป็นตำนานเลยนะสำหรับ
ว่าน่าจะเป็นตราบาปในชีวิต
ใช่
ใช่ตาใหญ่เลย
ครับ
สำหรับเขาอ่ะเขาจะเล่าเรื่องเอฟได้ไม่รู้จบจนกระทั่งเขามีลูกมีหลานเลยอ่ะ
ใช่แล้วเอฟก็จะเล่าเรื่องนี้กับเพื่อนในวงเล่าได้ไม่รู้จบ
ไม่ ใช่
ไม่เราก็ต้องแบบสารภาพหรือยอมรับไปเลยว่าเออวันนั้นเรากลับบ้านมาอืมน่าจะเมาอ่ะ
ยันเอฟมีลูกแล้วลูกโตอ่ะรู้ไหมลูกพ่อนะเคยไป
เคยขี้แตกมั้ง
คือคือผมจริงๆผมทำใจมานานมากเลยกว่าแบบ
พุทธพุทโธตอนนี้
หลบหลบไป
อยากอยากอยากจะโทรมาเพราะว่าเพื่อนเพื่อนยุมาครับว่าเออลองโทรไปเล่าที่นี่เดี๋ยวลองโทรไป
ชีวิตนี้
ขอคำปรึกษาจากพวกพี่ๆเขาผมก็เลย ตัดสินใจโทรมาเลยครับ
ดีละ
แล้วชาวพุทธเลียนแรงมากนิวซูเรียลที่พี่บอกให้เอาชุดเครื่องนอนไปมอบใช่ป่ะเชิญพี่มดดำไปมอบชุดเครื่องนอนเลย
บอกว่าอะไร อ่า โอ้โห
<laughs> ตีท้ายครัว
ตีท้ายครัว
ช่วงลัดเลาะรอบ
รอรอรอบเตียงเนี่ย เอออ่านั้นไม่งั้นก็เอาถือเครื่องนอนไปไหนๆเขาก็เป็น friend เรา friend with benefit
เอ อ มันพูดตั้งแต่ จนเด็กจนแก่นะมันเล่า
เจ็บจนแก่
จริง
ไม่เลิก
เล่าเล่า
จริง
นะเรื่องขี้แตกอ่ะ
ไม่เลิกเล่าไม่เลิก
แล้วแบบเออคนที่จะมาเยแล้วมา <laughs> แตกอะ
อืมเราเราไม่ได้เย่ด้วยโกรธ
เออ
ใช่
อ่ะ
โกรธด้วย
แล้วกูต้องซักผ้าอีกอะมันโอไปใหญ่หรือกู
เออ
ไป
ต้องทิ้งผ้าปูที่นอนอีก
ไปผ้าปูสวยๆไป
เนาะ
เออ
ลองดูคุณเนฟ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ